DIY ง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น ช่องเสียบ USB นะครับของ MG Extender นะครับ แกะในส่วนของตัวปิดฝานะครับ จะมีลิ้นให้แกะ นะครับ สามารถแกะออกมาแล้วก็เจาะช่อง ซื้อตัว USB นะครับ ราคาประมาณสัก100นะครับ มาสามารถมาติดตั้งได้เลยนะครับ ในการเจาะติดตั้งแล้วก็ประกอบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เจาะรูแล้วก็สามารถที่จะเสียบตัวอุปกรณ์เข้าไปในส่วนของ USB นะครับ แล้วก็ ขันนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำการ ใส่เข้าไปช่องเดิมนะครับ จะมีล็อกที่เป็น เขี้ยวตรงนี้อยู่นะครับ ดันเข้าไปนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ หน้าตาออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีทั้ง outlet 12 โวลต์ แล้วก็ที่เสียบ USB นะครับ 2 จุด ตรงนี้สามารถที่จะ DIY ได้ง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็แค่นำเข้าไปกับประกอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อสาย ไฟบวกไฟลบนะครับ ของผมทำง่ายๆผมใช้ตัวจ้ำแล้วก็ ใช้สกอตเทปพันนะครับ เป็นการแถบสายไม่ได้ตัดสายนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค งั้นในส่วนของรีวิวเกี่ยวกับการ DIY ในจุดนี้นะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้เพื่อให้เพื่อนๆอาจจะได้ลองทำกันนะครับ ในกรณีที่มีเด็กๆเล่น มือถือหรืออุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆ ในการเดินทางไกลนะครับ สามารถที่จะเสียบใช้ USB 2 จุดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ครับผม ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ